ฝนตกลงมาอีกแล้วช่วงสายวันนี้ หลังจากที่ หยุดไปเมื่อตอนตีสี่ หลวงปู่ออกไปบิณฑบาตกลับมา ให้อาหารน้องน้องแมวแล้วน้องแมวออกไปเดินเล่นสักพักหนึ่ง ฝนก็ลงมาอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้ตกลงมา อย่างมาก น้ำก็เริ่มขึ้นสูงมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ลดลงไป สองสามวันตอนนี้ก็กลับขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งบริเวณอำเภอโดยรอบ อำเภอเมืองปานอำเภอวังเหนือ อำเภอแม่เมาะ อำเภองาว อำเภอห้างฉัตร อำเภอเมืองลำปาง โดยรอบ ตกมาทุกวันได้รับผลกระทบอย่างหนัก มาเมื่อสองสามวันก่อน น้ำไหลหลากเข้าหมู่บ้านท่วมหมู่บ้าน ทำให้สะพานล้มสะพานหัก ถูกน้ำพัดพังไป ถล่มลงไป ซึ่งที่ พุทธสถานโปงชัยก็ ยังไม่มีอะไรที่ เสียหายมากนัก มีเพียง ไร่นา พืชสวนของชาวบ้าน ที่ได้รับผลกระทบมา ตั้งแต่ หลายวันก่อนนู้น มาแล้วตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรเสียหาย ไปอีกแล้ว ถ้าน้ำไม่สูงมากนักไม่ท่วม สูง ก็ไม่เป็นไร ถ้าอยู่ประมาณนี้ก็ ไม่มีอะไรเสียหาย ส่วนน้องๆแมวก็ นอนหลับพักผ่อนกัน ตามสบายเลย หลังจากออกไปเล่นมาแล้ว กินข้าวเช้าแล้วก็ออกไปเล่นกันออกกำลังกาย ได้สักประมาณหนึ่งชั่วโมง ฝนตกลงมาก็วิ่งเข้ามานอนกัน นอนกอดกันอย่างอบอุ่น ส่วนตัวที่ชอบอิสระก็จะนอนคนเดียว ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับใคร พื้นที่จับจองของใครของมัน อยู่กันตาม สไตล์ ตามสบายของใครของมันไปเลย สาม สามพี่น้องนี่อยู่กันดีนะเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย มั่งมีสีสุขสีนวล นอนอยู่บนรถนี่เลย นอนเป็นกลุ่มของเขา มุมนี้ก็แม่น้ำตาลแม่เนื้อลาย แม่เนื้อลาย กับลูกน้อย นอนกอดกันอยู่มุมนี้ครับ ครับส่วนเหมียวเหมียวใหญ่ๆอื่นๆเขาก็หลบไป ตาม หลบไปตามมุมต่างๆที่เขาเคยอยู่ เพื่อ ความเป็นอิสระของเขาหลวงปู่ตามหาไม่พบ เพราะว่า ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนฝนก็ตกเนาะออกไปไม่ได้ก็ นำภาพอันน่ารักน่ารัก ในสถานการณ์ฝนตกอย่างนี้ ให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูได้ชมกัน ไว้เพียงเท่านี้ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขออนุโมทนาสาธุ